มาไหนมั่งเก้า
ค่ะ ปกติคุณธนวันชอบดื่มชานมไข่มุกไหมคะ
ชอบมากเลยนะคะแล้วก็เวลาไปตามห้างสรรพสินค้าเดี๋ยวมีหลายแบรนด์มากเลือกไม่ถูกเลย
จะสังเกตเห็นว่าช่วงนี้จะมีหลาย ๆ แบรนด์เข้ามาตีตลาดในไทย
ใช่ใช่ ค่ะ
เดี๋ยววันนี้นะคะก็จะมีการพาไปพูดคุยกับทางผู้บริหารของชานมนิชา
ชานม
ค่ะ นินาชา
นินาชานะคะก็ถือว่าเป็นชานมไข่มุกที่เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่ฮิตติดตลาดเลย
ใช่ค่ะ
นะคะก็
เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเคล็ดลับเขามี
ค่ะ
กลยุทธ์ไม้เด็ดอะไรถึงทำได้สาขาขยายวงกว้างขนาดนี้
ค่ะก็เดี๋ยวติดตามได้ในช่วงของ SME เล็กคิดใหญ่ค่ะ
คุณผู้ชมครับแม้ว่าธุรกิจชานมนะครับจะเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยกว่าร่วมสัก10 ปีได้แล้วนะครับแต่ยังได้รับความนิยมอยู่และแน่นอนมันก็ไม่ได้หยุดแค่นี้นะครับเพราะว่ายังมีแฟรนไชส์เกิดขึ้นมากมายนะครับเป็นเจ้าใหม่ๆแต่สุดท้ายเนี่ยก็ยังขายดีอยู่นะครับหลักๆเนี่ยก็คือเรื่องของทางด้านวัตถุดิบรวมทั้งทำเลที่ตั้งนะครับว่าร้านของท่านเนี่ยตั้งได้ถูกต้องหรือไม่อย่างไรนะครับวันนี้ผมจะพามาดูกันนะครับสำหรับวิธีการทำธุรกิจชานมไข่มุกนะครับเขาต้องทำกันยังไงลงทุนมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวไปดูกันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณธิดารัตน์นะครับคุณแป๋วนะฮะอันนี้เป็นเจ้าของร้านนินาชาเป็นร้านชานมไข่มุก
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่ร่วมกับเพื่อนชาวไต้หวันในการที่ทำธุรกิจครั้งนี้
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็เลยวันนี้เนี่ยมาขอเคล็ดลับหน่อยว่าต้องทำยังไงบ้างสำหรับคนที่อยากทำชานมไข่มุก
ค่ะ
จริงๆแล้วธุรกิจนี้เนี่ยทางคุณธิดารัตน์ทำมานานยังฮะ
ประมาณ4 ปีแล้วค่ะ
ครับ
โดยจริงๆเราเริ่มมาจากร้านเล็กๆก่อน
ครับ
เราเปิดเป็นร้านเล็กๆอะค่ะทำกันเองแล้วทีนี้เสร็จปุ๊บ ดำเนินกิจการมา2 ปีแล้ว
ครับ
ขายดีมาก ต้องบอกขายดีมาก มีลูกค้าเยอะ
ครับ
ทีนี้เราก็เลยอยากจะต่อยอดธุรกิจอะค่ะ โดยเราก็มา ผันตัวเองมาเป็นเจ้าของแฟรนไชส์มาเปิดเป็นแฟรนไชส์ค่ะ
จนประมาณสัก 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยยังถือว่าบูมอยู่ใช่ไหมฮะตอนนั้นนะเวลานั้น
ค่ะ พอดีมันกลับมาบูมใหม่เขาเรียกว่ากลับมาบูมใหม่ แต่คราวนี้เนี่ยมันไม่ใช่เป็นแฟชั่นเหมือนครั้งที่แล้วแล้ว
ครับ
เรียกว่า ชานมที่กลับมาใหม่เนี่ยเป็นเรียกว่าเป็นเครื่องดื่มทางเลือกดีกว่าให้กับลูกค้าค่ะให้กับผู้บริโภคที่ชอบดื่มเครื่องดื่มอย่างเช่นกาแฟน้ำผลไม้อะไรอย่างนี้ชานมก็ถือว่าเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่ชอบเครื่องดื่ม ที่ดีต่อสุขภาพด้วยนะคะ ที่ดีต่อสุขภาพด้วยใช่
ครับ แต่ว่าของนินาชาเนี่ยก็มีการปรับสูตร
ใช่
เป็นชาของไต้หวันแท้
ใช่ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยชาตัวนี้เนี่ยมาจากไต้หวันที่ไต้หวันนี่เป็นยังไงบ้างอะครับ
ชาใช่ไหมคะชานมที่ไต้หวันชานมที่ไต้หวันกับที่นี่ต้องบอกว่ารสชาติคล้ายๆกันเลยนะคะของทางร้านเรียกว่ารสชาติเนี่ยเหมือนกันเลยแหละเพราะเราเอาวัตถุดิบก็คือเป็นของที่ผลิตจากที่นู่นจริงๆนะคะ
ใช่ ครับ อืมอืมอืม
แล้วก็แต่ว่าเราจะมาปรับสูตรก็คือว่าจะมีชานมที่เป็นต้นตำรับอันนี้รสชาติจะเหมือนที่นู่นเลยเราก็จะมีชานมอีกแบบนึงเรียกว่าชานม extreme อะค่ะ extreme milk tea อันนี้เราปรับแบบให้รสชาติเข้มข้น
ครับ อ่าฮะ
จากชานมที่เป็นรสต้นตำรับอีกทีหนึ่งคือรสชาติมันจะเข้มกว่าหอมชามากกว่า
ครับ แต่เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าหลักๆแล้วเนี่ยมีตัวไหนบ้างฮะเริ่มต้นจากตัวเจ้าของชานมไข่มุกของที่ร้านก่อนเลยใช่ไหมฮะอันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะใช่ค่ะใช่ อันนี้เป็นชานมอีกแบบหนึ่งนะคะ
อืม
ที่ไม่ใช่ต้นตำรับแต่เป็นชานม Extreme
อ๋อ
Milk Tea ที่บอกว่ารสชาติเข้มอันนี้จะมีรสชาติที่เข้มข้นกว่าชานมต้นตำรับ
ครับ ครับ
ก็คือจะหอมกว่ารสชาติเข้มกว่าเหมาะสำหรับใครที่ชอบทานกาแฟแล้วทานทุกวันและกาแฟแล้วอยากเปลี่ยนมาทานชานมบ้างแนะนำตัวนี้เลยค่ะ
ครับ อืมเป็นตัวที่ขายดีอยู่
นะคะ ใช่เป็นตัวที่ขายดีแล้วก็
ครับ มาตัวนี้บ้าง
ตัวนี้อันนี้เป็นชาเขียวนะคะชาเขียวมะลิ
ครับ อืม
ก็จะมีรสหอมแล้วก็ รสชาติจะแบบ หอมแล้วก็ไม่หวานมากนะคะแล้วก็ในนี้เนี่ยจะเห็นว่าเรามีท็อปปิ้งด้วยท็อปปิ้งในนี้จะเป็นเฉาก๊วยไต้หวัน
ครับ อืม อืม
เฉาก๊วยไต้หวันเนี่ยแตกต่างกับเฉาก๊วยของไทยยังไงเฉาก๊วยไต้หวันเนี่ย
ครับ
เขาจะไม่แข็งแล้วก็ไม่แบบดึงขนาดเฉาก๊วยไทยอะค่ะแต่ว่าอันนี้จะนิ่มๆนุ่มนวลทานแล้ว
อื ม
สามารถที่จะเอาหลอดเนี่ยเจาะแล้วก็ดูดขึ้นมาทานได้ง่ายๆเหมาะสำหรับที่จะทานกับน้ำ
ครับ ครับ ครับอ๋ออย่างนี้วัตถุดิบโดยส่วนใหญ่เนี่ยก็คือจะต้องมีการสรรหามา
ใช่ใช่
แล้วก็ต้องนำเข้ามาด้วย
ใช่ค่ะ
อืมอ่ะมาอีกตัวหนึ่งครับ
อีกตัวหนึ่งอันนี้อยากแนะนำเป็น Extreme อีกตัวหนึ่งแต่เป็นโกโก้
ครับ
ถึงไม่ใช่ชาแต่ว่าขายดีเหมือนกันเป็นโกโก้แท้ค่ะโกโก้แท้ 100% อันนี้ขายดีเหมือนกันสำหรับ
อืม อืม ครับ
อีกทางเลือกหนึ่งที่แบบ คือร้านเราไม่ได้ขายแบบแต่ชาเราอยากมีทางเลือกให้กับทุกๆคนนะคะว่า
ครับ
ถ้าเกิดวันนี้เราไม่อยากทานชาแล้วเราสามารถมีโกโก้มีแล้วก็มีน้ำผลไม้ปั่นเป็นสมูทตี้ด้วย
อืม
อันตัวนี้เป็นโกโก้ extreme นะคะเข้มเข้มมากค่ะ
ครับ อืมดูแล้วเนี่ยโอ้โหที่เมื่อกี้คือจริงๆแล้วเนี่ยผมทานมาแล้วแหละแก้วหนึ่งต้องยอมรับเลยว่าหอมหวานอร่อยมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องมีการคิดค้นสูตรนี้ขึ้นมาเรื่อยๆเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ พัฒนาสูตรเรื่อยๆค่ะ
เออเออ
ทางเราก็จะมีคนที่พัฒนาสูตรตลอดเวลาอย่างเช่นช่วงนี้ถ้าเกิดมีอะไรบูมมาจากไต้หวันเราก็จะเอาเข้ามาขายให้กับลูกค้าเราที่ไทยด้วย
ครับ ครับ อืมผลิตภัณฑ์ของเรามีความแตกต่าง จากเจ้าอื่นๆยังไงบ้างครับ
อย่างที่บอกว่านอกจากเรามีชา2แบบชานม2แบบซึ่งบางร้านเขาก็จะมีแค่แบบเดียวต้นตำรับของเขาไปแต่ของเราพัฒนาอีกสูตรหนึ่งแล้วแล้วก็อย่างที่บอกไม่ได้มีแค่ชาเราอยากมีตัวเลือกให้กับลูกค้าด้วย
ครับ ครับ
นะคะเราก็คือมีหลายๆอย่างเป็นชาผลไม้ก็มีหรือน้ำผลไม้เป็นน้ำผลไม้แท้ค่ะก็มีให้แล้วก็ที่สำคัญคือเราจะมีท็อปปิ้งเยอะท็อปปิ้งคือตัวที่ใส่เข้าไปทานกับพวกชานม
ครับ
ก็นอกจากจะมีแค่ไข่มุกแล้วเรายังมีเป็นเฉาก๊วยไต้หวันเป็น พวกเยลลี่ต่างๆนะคะแล้วก็ มีพุดดิ้ง
ครับ
ไต้หวันนะคะมีพุดดิ้งนมพุดดิ้งไข่พุดดิ้งคัสตาร์ดนะคะแล้วก็ยังมีตัวอื่นๆอีกเยอะค่ะต้องบอกว่าเยอะมากๆต้อง
ครับ อืม อืมอืม
ลองมาชิมที่ร้านดู
ครับแต่เชื่อเลยนะครับเพราะว่า
ค่ะ
สามารถพัฒนาร้านแล้วก็สูตรมาได้ขนาดนี้เนี่ยแล้วสุดท้ายก็ขยายสาขาด้วยจากที่เป็นเจ้าเล็กๆอยู่ในตลาด
ค่ะ ค่ะ
ณตอนนั้นเนี่ยตอนเริ่มต้นต้องทำยังไงบ้างครับ กว่าจะเอาเริ่มต้นก่อนเลยนะกว่าร้านที่จะขึ้นมาได้
เริ่มต้นใช่ไหม เริ่มต้นจริงๆเปิดเป็นร้านเล็กอย่างที่บอก
ครับ
แล้วทีนี้เนี่ยเราก็ต้องมาดูว่าลูกค้าเราเป็นใครต้องการอะไรเหมือนเรามาวิเคราะห์ลูกค้าเราก่อนว่าเป็นใครต้องการอะไรตรงนั้นอย่างที่บอกเป็นนักศึกษาเราก็เลยขายชานมต้นตำรับ
ครับ
ได้ขายดีมากก็คือรสชาติจะกลมกล่อมแบบไม่แรงเกินไปพวกนักศึกษาเขาจะไม่ชอบทานรสอะไรแรงๆอะค่ะเราก็ยังสามารถที่จะเลือกความหวาน ของไอ้นี่ได้ด้วยของเครื่องดื่มได้ด้วย
ครับ
คือจะเลือกหวานน้อยสำหรับคนที่ไม่อยากอ้วนก็ได้หรือว่าใครที่ชอบทานหวานๆก็สามารถที่จะบอกว่าหวานมากก็ได้
อืม ครับ
เพราะว่ามันเป็นชานมที่ร้านเนี่ยก็คือต้องบอกว่าชงสด
ครับ
ต้มทุกวันต้มสดๆทุกวันค่ะ ก็คือแก้วต่อแก้วเลยว่างั้นเถอะ
อืม ครับอย่างการเริ่มต้นตอนช่วงแรกๆเนี่ยกว่าที่จะมีการขยายสาขามาเป็นสาขา2 3 4 5อย่างเงี้ยครับมันลำบากไหมครับ
ค่ะ ถามว่าลำบากไหมต้องใช้เวลา
ครับ
เพราะว่าเราจะให้คนรู้จักเราต้องใช้เวลาเราต้องให้คนที่เขาแบบเหมือนลูกค้าที่มาซื้อแฟรนไชส์เราจริงๆแล้วเป็นคนที่ชอบรสชาติชานมเราก่อนแล้วเขาถึงมาซื้อแฟรนไชส์เรา
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเราต้องทำร้านให้เราเป็นคนรู้จักอะค่ะพี่ก็จะใช้สื่อต่างๆในการโปรโมทร้านด้วยอย่างเช่น
ครับ
Facebook Facebook ตอนนี้ค่อนข้างที่จะเชื่อมโยงคนได้เยอะใช่ไหมคะ
ครับ
เราก็ใช้พวกสื่ออินเทอร์เน็ตหรือว่าอะไรเงี้ยค่ะมาเป็นตัวช่วย
ค่าใช้จ่ายน้อยหรือแทบจะไม่มีเลย
ในการให้คนรู้จัก ใช่จริงๆ Facebook เราแค่สมัครเพจที่เป็น business เข้าไป
ครับ
คนเขาก็จะมากดไลค์
อืม
มาคอมเมนต์แล้วมันจะช่วยเขาเรียกว่ามันจะช่วยมี feedback อะค่ะกลับมาว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยอยากได้อะไรบ้างอยากได้บริการเพิ่มยังไงบ้างตรงนี้ก็สามารถช่วยเราได้ค่ะ
ครับ ครับวันหนึ่งเนี่ยขายได้เยอะไหม <chuckles>
เอาเป็นสาขาไหนคะ
เอาสาขาที่แบบว่าคนเยอะๆเลยละกันที่ A-BAC ก่อน
เยอะค่ะเยอะเยอะเยอะมากเพราะว่าตรงนั้นจะเป็นเขาเรียกว่าแหล่งนักศึกษา
อืม
เยอะเยอะเป็นหลายร้อยแก้วอย่างที่บอกค่ะ
อืมอืม
แล้วก็ ตรงนั้นเนี่ยคือขายมานานอย่างที่บอกว่าหลายปีแล้วก็จะมีลูกค้าประจำชานมมันดีอย่างหนึ่งเรามีลูกค้าประจำตลอด
ครับ
กินเกือบทุกวันซื้อเกือบทุกวันอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นรายได้หลักของเราอืม
คนก็จะติด
อืมใช่ใช่
คือตอนนี้เนี่ยมีการพัฒนาเป็นตัวของแฟรนไชส์ด้วย
ใช่ใช่
แล้วแฟรนไชส์คือมันถ้าเกิดสมมติว่าเราจะ คือทำไม่เป็นอะเอาง่ายๆดีกว่า
อืม
ซื้อแฟรนไชส์มาปุ๊บเนี่ยคุ้มไหมครับปกติแล้ว
ทำไม่เป็นเลยนะ
เออ
คุ้มค่ะต้องบอกว่า
ได้อะไรบ้าง
ตรงที่เป็นชานมเนี่ย
ครับ
ไม่ใช่ว่าใครทำแล้วมันจะทำได้นะพูดจริงๆวัตถุดิบต้องดีจริงๆเหมือนง่ายแค่ชงแล้วก็เสร็จแต่จริงๆมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นถ้าคุณได้วัตถุดิบที่ไม่ดีมาชานมคุณจะไม่อร่อย
อืม เหมือนง่ายใช่ไหม <chuckles> จริงๆแล้ว ครับ
ไม่อร่อยนะ
หัวใจหลักคือวัตถุดิบ
หัวใจหลักคือวัตถุดิบค่ะแล้วก็ เขาเรียกว่าวิธีการทำชานมมันก็แตกต่าง เราเรียกว่าแตกต่างไม่เหมือนกาแฟ
ครับ
มันต้องมีขั้นตอนที่ยุ่งยากซับซ้อนด้วยต้องต้มอย่างเช่นเราต้มไข่มุกวิธีต้มไข่มุกต้มมีหลายวิธีมากเลยถ้าเกิดเราต้มไม่ถูกต้องไข่มุกไม่อร่อยนะคะ
อืมวิธีการที่จะทำให้ประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจชานมไข่มุกเนี่ยครับต้องมีอะไรบ้าง
อย่างที่บอกรสชาติเราต้องถึงก่อน
ครับ
รสชาติต้องถึงแล้วก็มีการพัฒนาสูตรไปตลอดเวลานะคะเราต้องมีของใหม่มาต้องมีของแปลกใหม่มาไม่ให้มันหยุดนิ่งอยู่กับที่
ครับ
ลูกค้าเขาก็จะแบบเหมือน สนใจร้านเราตลอดเวลาเขาก็จะเข้ามาซื้อเราตลอดเวลาอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็นอกจากพัฒนาตัวสินค้าแล้วเรายังมีบริการเราต้องบริการที่ดีด้วย
อืม วางแผนอนาคตสำหรับธุรกิจของเรายังไงบ้างรวมทั้งเจ้าตัวของแฟรนไชส์ด้วยนะครับตอนนี้ถือว่าธุรกิจเนี่ยเติบโตไปได้ดีเลยทีเดียว
อนาคตใช่ไหมคะ
ครับ
อย่างที่บอกเรามองว่า ธุรกิจชานมมันไปได้มันไม่ได้เป็นกระแสแฟชั่นเหมือนเมื่อก่อนแล้วก็คือมันเราก็มองว่ามันยังไปได้เราก็จะขยายแฟรนไชส์ไปเรื่อยๆอะค่ะ
ครับ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยชานมไข่มุกที่ต่างจังหวัดขายดี
อืม
ต่างจังหวัดขายดีนอกจากกรุงเทพแล้วเราก็เลยขยายสาขาไปต่างจังหวัดด้วย
ยังเป็น gap ช่องว่างๆอยู่ที่แบบว่าคนต้องการ demand เยอะแต่ว่า supply เนี่ยยังไม่พอมันก็เป็นช่องของธุรกิจโอกาสด้วย
ใช่ค่ะ ค่ะ
จะเน้นหนักที่เรื่องของทางด้านชานมไข่มุกเรื่องของน้ำอย่างเดียวเลยป่ะฮะมีการจะพัฒนาไปธุรกิจอื่นไหมหรือว่าควรที่จะดีด้านใดด้านหนึ่งไปเลย
ขอเป็นน้ำก่อน
ครับ
ขอเป็นตรงนี้ก่อนทำให้ดีที่สุด
อ่า
แล้วขอทำให้ดีที่สุด
ครับ
ขยายสาขาให้ดีที่สุดก่อนบริการตรงแฟรนไชส์ลูกค้าที่มาซื้อแฟรนไชส์นะคะบริการให้ทั่วถึงก่อนแล้วก็อนาคตอาจจะมีอะไรใหม่ๆ
ครับ อืม ครับ
อีกทีหนึ่ง
สุดท้ายนี้อยากให้ฝากเรื่องของแนวคิดการทำธุรกิจสำหรับผู้ที่เริ่มต้นใหม่ๆ
ค่ะ
ให้กำลังใจหน่อยว่าต้องทำยังไงบ้างแล้วก็มีแนวคิดอะไรที่ดีๆในการที่พัฒนาธุรกิจให้เติบโตได้ครับ
ค่ะ หนึ่งเลยอดทน
ครับ
ทำธุรกิจต้องอดทนต้องรักในสิ่งที่เราทำรักในสิ่งที่เราทำแล้วเราจะทำมันอย่างมีความสุขค่ะเราก็จะได้ทำมันไปเรื่อยๆแล้วก็พัฒนามันขึ้นไปเรื่อยๆ
ครับ
อยู่กับมันอย่างมีความสุขที่สุดอะค่ะอดทนแล้วก็พัฒนาไปเรื่อยๆทุกอย่างก็จะประสบความสำเร็จค่ะ
หลักๆก็คือต้องอดทนและ
อืม
2ต้องชอบจะทำให้สามารถทำธุรกิจได้เติบโตแล้วก็ดีด้วยนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณแป๋วมากนะครับขอบคุณครับ
ใช่ใช่ ใช่ ค่ะ ค่ะใช่ ค่ะ ขอบคุณค่ะ